โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ล้างประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็คือให้เราไปคลิกตรง สาม จุดนี้นะครับ แล้วมาที่ประวัติการเข้าชมนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีประวัติการเข้าชมในเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราเคยเข้าไปดูนะครับ เราก็จะทำการล้างให้เราคลิกคำว่าประวัติการเข้าชมนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับให้มาที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะล้างช่วง ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าชั่วโมงที่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว เจ็ด วันที่แล้ว สี่ สัปดาห์ที่แล้ว หรือตั้งแต่ต้นที่เราใช้งาน Google Chrome เลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ สมมติว่าผมเอาชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกล้างข้อมูล นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เบราว์เซอร์ Google Chrome เราก็จะ